วันนี้เป็นวันเสาร์ตื่นขึ้นมาก็มาทำกับข้าวกินกันเลยนะทุกคน เมนูในวันนี้ก็จะเป็น ต้มปลานิล เป็นเมนูที่ชอบมากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำแบบง่ายๆ มีอะไรที่เหลือในตู้เย็นเราก็เอามาใส่นะคะ ใส่ปลาลงไปแค่สองชิ้น เพราะมันมีแค่นี้ เอ๊ะ หรือว่าเรากินคนเดียวก็ไม่รู้นะคะ ส่วนการปรุงรสนั้นเราก็ใส่ไปตั้งแต่ที่แรกแล้วนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงตามใจที่เราชอบแบบนั้นล่ะค่ะ ส่วนทำไมมะเขือเทศเราใส่ทีหลัง ก็เราไม่อยากให้มันเละ ถ้าต้มไปนานๆ กลัวมันเละก็เลยต้องใส่ทีหลัง เราก็ต้มมานานแล้วนะคะ ทีนี้น่าจะสุกแล้วแหละ ก็เลยแบบใส่ผักลงไปเลย ผักที่เราใส่ลงไปนะคะ ก็จะเป็นกะเพรานะคะ เพราะว่าชอบกะเพรามันหอมดี อีกอย่างมันอยู่ข้างบ้านเอง มาดูชิ้นปลาก่อนนะคะ ดูสิใหญ่ไหมล่ะ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอ๊ะ มีแค่สองชิ้นเองนะ ก็กินแค่นี้แหละ ทุกคนว่ามันน่ากินไหมล่ะ ต้มปลาของอีฉันน่ะ น่ากินไหมล่ะ ดูก่อนสิ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ ดูเลย มีใครสนใจอยากมากินต้มปลาด้วยกันไหมคะ?